สวัสดีครับวันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำความรู้สาระดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนพี่เพื่อนๆจะรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆออกมาท่องเที่ยว สถานที่แห่งนี้นะครับ อยู่ในตัวเมืองนครปฐมเลยนะครับ สถานที่นี้นะครับก็คือวัดไผ่ล้อมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ วัดไผ่ล้อมแห่งนี้นะครับ เป็นวัดชื่อดังนะครับ ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ของจังหวัดนครปฐมเลยครับเพื่อนๆที่มีโอกาสมาจังหวัดนครปฐมนะครับ มาไหว้องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์และสำคัญที่สุดนะครับ ของจังหวัดนครปฐมนะครับ วัดไผ่ล้อมแห่งนี้ก็ไม่ได้ยิ่งย่อนไปกว่านั้นนะครับ ก็เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์อีกวัดหนึ่ง แล้วก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาทางตัวเมืองนครปฐมนะครับ ก็ไหว้องค์พระปฐมเจดีย์เสร็จก็มาต่อที่วัดไผ่ล้อมนี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยววัดไผ่ล้อมนะครับ แล้วก็จะชมภายในวัดนะครับ ว่าสถานที่แห่งนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีอะไรนะครับ ให้เรากราบไหว้นะครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปชมได้เลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ เปิดคลิปนะครับตอนเริ่มแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ เข้ามาภายในบริเวณวัดไผ่ล้อมนะครับ แล้วก็จอดรถแล้วก็เดินเลี้ยวขวามาจนสุดบริเวณวัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับที่ทางวัดไผ่ล้อมนะครับ ได้จัดสร้างขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะมีพระราหูนะครับ ประดิษฐานอยู่บริเวณกึ่งกลางนี่แหละครับ แล้วก็จะมีเป็นแนวต้นไม้นะครับ แล้วก็มีน้ำตกข้างบนจะเขียนว่าวัดไผ่ล้อมนะครับ นครปฐมนะครับ จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ให้เพื่อนๆสามารถถ่ายรูปได้นะครับ แล้วก็จะมีสระน้ำด้านล่างด้วยนะครับ จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่เพื่อนๆนะครับ สามารถมาเดินพักผ่อนท่องเที่ยวได้นะครับ ในบริเวณของวัดไผ่ล้อมแห่งนี้ครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยววัดไผ่ล้อมนะครับ บริเวณที่ติดกับถนนด้านหน้าเลยนะครับ เมื่อเข้ามาในบริเวณวัดนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นศาลาหลังนี้นะครับ อันนี้เป็นศาลาพระพรหมประกาศิตนะครับ ลิขิตสมปรารถนานะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาไปชมด้านในศาลานี้นะครับ ว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรให้เรากราบไหว้บ้างนะครับเดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ สำหรับเมื่อเพื่อนๆนะครับ เดินเข้ามาในภายในศาลานะครับ พระพรหมประกาศิตลิขิตสมปรารถนานะครับ เพื่อนๆก็จะเจอพระพรหมนะครับ ประดิษฐานอยู่นะครับ อันนี้มีทั้งพระพรหมที่สามารถปิดทองได้นะครับ แล้วก็พระพรหมองค์ใหญ่นะครับ ขนาบข้างด้วยช้างเอราวัณนะครับ2เชือกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆมานะครับ ก็สามารถหย่อนทำบุญบริเวณตู้บริจาคนี้ แล้วก็หยิบธูปเทียนนะครับ จุดบูชานะครับ พระพรหมประกาศิตองค์นี้ได้เลยนะครับ ที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับสำหรับพระพรหมของวัดไผ่ล้อมนะครับ สำหรับเมื่อเพื่อนๆนะครับ เข้ามาในบริเวณวัดไผ่ล้อมนะครับ อันนี้ก็เป็นอาคารหลักเลยนะครับ ที่เพื่อนๆนะครับจะต้องเข้ามากราบไหว้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆจอดรถที่บริเวณลานจอดรถนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาภายในบริเวณอาคารแห่งนี้นะครับ ก็จะมีจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะครับ บริเวณด้านนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำบุญนะครับ หย่อนตู้บริจาคนะครับ แล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ มากราบไหว้ บริเวณด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็นำแผ่นทองคำนะครับ ไปปิดองค์พระจำลองด้านหน้านะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมบริเวณด้านในนะครับ ที่ มีสรีระสังขารของหลวงพ่อพูนอยู่ด้านในครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ กราบไหว้พระพุทธรูปนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็ปิดทองคำบริเวณพระพุทธรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเดินเข้ามาภายในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาคารนะครับ ที่ประดิษฐานนะครับสรีระสังขารของหลวงพ่อพูนนะครับสรีระของหลวงพ่อพูนนะครับ อยู่ภายในบริเวณโลงแก้วนะครับ แล้วก็จะมีเป็นรูปปั้นจำลองนะครับ หลวงพ่อพูนนะครับ องค์ใหญ่นะครับ อยู่บริเวณโลงแก้วนั่นนะครับ นี่นะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามานะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับ มา ทำบุญนะครับ ซื้อหมากพลูพวงมาลัยนะครับ ถวายหลวงพ่อพูนนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ จะเป็นลักษณะเป็นพาน หมากพลูแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ ทำบุญนะครับ แล้วก็หยอดตู้แล้วก็นำไปกราบไหว้บริเวณด้านหน้าโลงแก้วหลวงพ่อพูนได้เลยนะครับ สำหรับเมื่อเพื่อนๆนะครับไหว้สรีระสังขารนะครับของหลวงพ่อพูนนะครับ บริเวณด้านนู้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็มาตรงบริเวณด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปปั้นจำลองนะครับกุมารสมบัตินะครับนี่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาปิดทองได้นะครับองค์ด้านหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถไปกราบไหว้นะครับ ก็จะมีเป็นกุมารสมบัตินะครับ อยู่บริเวณนี้ จำนวนมากเลยนะครับ กุมารสมบัตินี้นะครับ ก็บันดาลโชคลาภโชคดีนะครับ เพื่อนๆที่มีความศรัทธานะครับ ก็สามารถมาขอโชคลาภบริเวณ ที่กุมารสมบัติประดิษฐานอยู่นะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ภายในอาคารนะครับ ที่ประดิษฐานสรีระสังขารของหลวงพ่อพูนนะครับ มุมหนึ่งนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ที่ติดกับ กุมารสมบัตินะครับ ก็จะมีจุดให้เพื่อนๆนะครับ สามารถเช่าบูชาวัตถุมงคลของทางวัดได้เลยครับ ก็จะเป็นบูธลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ก็สามารถมาเช่าบูชาได้ณบริเวณนี้เลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟบุญนะครับ เป็นร้านกาแฟของวัดไผ่ล้อมนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ เข้าไปกราบไหว้สรีระสังขารหลวงพ่อนะครับ ภายในโรงแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราออกมานะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีร้านกาแฟบุญนะครับ นี่นะครับรายได้สมทบกองทุนหลวงพ่อพูนนะครับ เพื่อการศึกษานะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยววัดไผ่ล้อมนะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกาแฟบุญของวัดไผ่ล้อมด้วยนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นสวนลอยฟ้านะครับของวัดไผ่ล้อมนะครับ นี่นะครับก็อยู่บริเวณใกล้ๆกับร้านกาแฟนะครับ แล้วก็ทางเข้าร้านกาแฟจะอยู่บริเวณนู้นนะครับ นี่นะครับเป็นสวนต้นไม้นะครับ อยู่บริเวณด้านบนของหลังคานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นถ้ำทางเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมด้านในครับ ว่าภายในบริเวณด้านในนะครับ ของสวนลอยฟ้านี่จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับภายในสวนลอยฟ้านะครับของวัดไผ่ล้อมนะครับอันนี้ก็เป็นองคุลิมานนะครับ นี่นะครับเป็นองคุลิมานนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ บริเวณด้านหลังนะครับก็จะเป็นองคุลิมานนะครับลักษณะเป็นพระสีทองนะครับ เพื่อนๆนะครับที่มีความเคารพและศรัทธาในองคุลิมานนะครับก็สามารถมากราบไหว้บริเวณ สวนลอยฟ้าของวัดไผ่ล้อมแห่งนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าองคุลิมานนี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็ไม่ค่อยพบเห็นนะครับในวัดอื่นนะครับเพื่อนๆก็สามารถมากราบไหว้ได้เลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆเดินมานะครับจากบริเวณสวนดอกไม้ลอยฟ้านะครับแล้วก็ผ่านองคุลิมานมาแล้วนะครับอันนี้เพื่อนๆก็เดินตรงมาเลยนะครับ ก็จะมาเจออีกหนึ่งอาคารนะครับอันนี้เป็นอาคารที่ประดิษฐานพระพุทธเมตตาประทานพรนะครับ อันนี้เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองเลยนะครับประดิษฐานอยู่ด้านนู้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับทำบุญนะครับแล้วก็ นำพานดอกไม้นะครับแล้วก็ทองนะครับ ไปกราบไหว้หลวงพ่อนะครับบริเวณด้านหน้านี้นะครับ นี่นะครับให้เพื่อนๆนำพานนะครับไปถวายหลวงพ่อบริเวณด้านนู้นนะครับแล้วก็นำแผ่นทองคำนะครับมาปิดที่พระพุทธรูปจำลองนะครับบริเวณด้านนี้นะครับ สำหรับอาคารแห่งนี้นะครับก็เป็นอาคารที่ประดับ ด้วยกระจกนะครับสีทองนะครับแล้วก็ค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับอาคารนี้นะครับแล้วก็พระพุทธรูปนะครับค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มีความสวยงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับที่มาวัดไผ่ล้อมนะครับก็อย่าลืมมากราบไหว้พระพุทธรูป พระพุทธเมตตาประทานพรภายในอาคารแห่งนี้ด้วยนะครับ สำหรับเมื่อเพื่อนๆนะครับไหว้พระพุทธเมตตาประทานพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับของพระพุทธรูปนะครับก็จะประดิษฐานนะครับเป็นฤาษีนะครับนี่นะครับก็มีฤาษีประดิษฐานอยู่เป็นจำนวนมากนะครับเพื่อนๆนะครับที่ มีความเคารพและศรัทธานะครับในพระฤาษีนะครับก็สามารถมากราบไหว้นะครับบริเวณมุมนี้นะครับ ของอาคารที่ประดิษฐานพระพุทธเมตตาประทานพรได้เลยนะครับ สำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นบริเวณโดยรอบนะครับของวัดไผ่ล้อมนะครับ วัดไผ่ล้อมนะครับ พื้นนะครับก็จะเป็นลักษณะปูกระเบื้องและหินขัดแบบนี้นะครับ แทบจะทั้งวัดเลยนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ก็ค่อนข้างจะสะอาดครับวัดนี้ แล้วอันนี้ก็เป็นอาคารนะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆพาเพื่อนๆไป ไหว้ครับพระพุทธเมตตาประทานพรนะครับนี่นะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ประดับประดาไปด้วยสีทองนะครับ แล้วก็นี่เป็นพระอุโบสถนะครับมียักษ์สองตนยืนเฝ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆไปชมครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณพระอุโบสถนะครับ ของวัดไผ่ล้อมนะครับ พระอุโบสถของวัดไผ่ล้อมนี่นะครับ ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ เป็นพระอุโบสถที่ด้านนอกนะครับ ก็ประดับประดาด้วยปูนปั้นนะครับ แล้วก็มียักษ์นะครับ อยู่บริเวณประตูทุกทิศเลยนะครับ ก็จะยืนเฝ้าอยู่ที่ประตูนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาจะเดินไปบริเวณหน้าพระอุโบสถนะครับ ว่า วัดไผ่ล้อมเปิดให้เข้าไปชมพระอุโบสถหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะ ไปลองดูครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็คือด้านหน้านะครับของพระอุโบสถนะครับ วัดไผ่ล้อมนะครับ พระอุโบสถวัดไผ่ล้อมนี่นะครับ ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ เพราะพระอุโบสถนะครับ ประดับประดาไปด้วยปูนปั้นสีทองนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมียักษ์นะครับ เฝ้าประตูอยู่นะครับ รอบทิศเลยนะครับ มีทุกทิศเลยนะครับ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปชมภายในพระอุโบสถนะครับ ของวัดไผ่ล้อม ว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่ด้านในอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็คือบริเวณด้านนอกนะครับ ของพระอุโบสถของวัดไผ่ล้อมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็เดินผ่านประตูเข้ามานะครับ ลักษณะพื้นที่นี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นหินอ่อนนะครับ ปูโดยรอบเลยนะครับ แล้วก็ตัวพระอุโบสถนะครับ ก็เป็นพระอุโบสถสีทองนะครับ นี่นะครับ เป็นลายปูนปั้นนะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นเทวดานะครับ ถือโคมไฟอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็ เป็นโบสถ์ลักษณะยกสูงนะครับ พระอุโบสถที่นี่นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ในศิลปะลวดลายนะครับที่ทำนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปกราบพระประธานภายในนะครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็เป็นภายในพระอุโบสถนะครับของวัดไผ่ล้อมนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็พาเพื่อนๆเข้ามาภายในบริเวณพระอุโบสถนะครับ ลักษณะพระอุโบสถแห่งนี้นะครับผนังทุกด้านนะครับก็จะเขียนสีเป็นพุทธประวัตินะครับ แล้วก็บานประตูไม้นะครับบานหน้าต่างนะครับก็จะแกะสลักนะครับปิดทองคำทั้งหมดเลยนะครับ และอันนี้เป็นพระพุทธรูปประธานนะครับที่อยู่ภายในพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับเป็นพระพุทธรูปสีทองนะครับแล้วก็มีพระสาวกนะครับซ้ายขวานะครับเป็นพระพุทธรูปที่งดงามมากนะครับ สีทองนะครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็มีโอกาสได้พาเพื่อนๆนะครับมาชม พระอุโบสถของวัดไผ่ล้อมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นลักษณะของผนังของพระอุโบสถนะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า พระอุโบสถของวัดไผ่ล้อมนะครับด้านบนนะครับก็จะเขียนสีนะครับแล้วก็ประดับด้วยไฟช่อระย้านะครับ พร้อมทั้งผนังนะครับก็จะเขียนเป็นลายพุทธประวัติไว้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งพระอุโบสถนะครับที่มีความสวยงามมากเลยนะครับก็เพื่อนๆนะครับถ้าผ่านมาทางตัวเมือง นครปฐมนะครับก็ หลังจากไหว้องค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะครับเพื่อนๆก็ไม่ควรพลาดนะครับที่จะเข้ามากราบไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดไผ่ล้อมแห่งนี้นะครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับได้พาเพื่อนๆนะครับไปไหว้พระนะครับภายในพระอุโบสถของวัดไผ่ล้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็ออกมาบริเวณด้านนอกนะครับอันนี้เป็นลานจอดรถนะครับแล้วก็เพื่อนๆมองไปทางด้านขวานะครับอันนี้ก็จะมีอาคารพระอวโลกิเตศวรกวนอิมพันมือ พระโพธิสัตว์เจ้านะครับอันนี้เป็นอาคารขนาดใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับว่าอาคารแห่งนี้นะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประดิษฐานอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็เข้ามาในบริเวณอาคารพระ อวโลกิเตศวรกวนอิมพันมือนะครับมหาโพธิสัตว์เจ้านะครับนี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆเข้ามาชมภายในอาคารแห่งนี้นะครับ อาคารแห่งนี้นะครับก็จะประดิษฐานนะครับ เจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับนี่นะครับอยู่บริเวณด้านล่างนั่นนะครับ แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับองค์เล็กอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็มีรูปปั้น นะครับต่างๆนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าเลยนะครับ นี่นะครับก็มีรูปปั้นด้วยนะครับ อาคารแห่งนี้นะครับก็เป็นอาคารที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ มีรูปปั้นนะครับ เทวดานะครับประดิษฐานอยู่โดยรอบเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับที่มากราบไหว้นะครับ หลวงพ่อพูนที่วัดไผ่ล้อมนะครับ หลังจากไหว้หลวงพ่อพูนเสร็จนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลี้ยวซ้ายมานะครับ กราบไหว้พระในพระอุโบสถนะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยอาคารแห่งนี้นะครับ พระอวโลกิเตศวรกวนอิมพันมือมหาโพธิสัตว์นะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ พันมือที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เพื่อนๆมาที่วัดไผ่ล้อมแล้วก็ห้ามพลาดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดไผ่ล้อม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็พาเพื่อนๆมากราบสรีระสังขารหลวงพ่อพูนนะครับ ที่ อยู่ภายในโลงแก้วนะครับ แล้วก็ กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะครับ อย่างไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างนะครับ ไว้ในครั้งหน้าครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ